เช่าเรือยอชต์สามหมื่นบาท คุณจะได้อะไรบ้าง
อย่างแรกได้ทิวทัศน์เมื่อคุณมาล่องเรือกับ Once Yachting ลำนี้ รองรับคนได้สูงสุด ยี่สิบห้า คนเลย หรือจะมาคนเดียวก็เรื่องของคุณ สอง ได้ห้องรับแขก หรือคุณอยากจะรุกแขกก็ได้เหมือนกัน ที่เห็นนี่คือเป็นห้องแอร์นะเผื่อหลบร้อนหลบแดดก็ช่ำๆกันไปเลย สาม ได้ห้องน้ำสองห้อง ซึ่งมีที่อาบน้ำให้ด้วยเผื่อใครกระโดดเล่นน้ำทะเลก็มาอาบน้ำกันตรงนี้ สี่ ได้ห้องนอนด้วย แต่ไปนอนบนดาดฟ้าเรือเหอะชิลกว่าเนี่ยวิวมันจะประมาณนี้ ลมพัดปะทะสบายๆใครนึกไม่ออกก็เปิดพัดลมเบอร์สามอัดหน้าคุณดู ห้า ได้สไลเดอร์แบบนี้กับสระว่ายน้ำเล่นสระกันกลางทะเลแบบไม่ต้องกลัวปลาตอดเออดี ส่วนอันนี้ไม่ได้ต้องจ่ายเพิ่มเอา เวลาที่จอดเรือเล่นน้ำเนี่ยจะมีพี่ๆวิน <laughs> ไม่ใช่เจ็ตสกีนะ มาถามว่าเช่านี่ไม้เช่านี่ไม้ใครชอบความเร็วก็จ่ายไป หก ได้อาหารทะเล อันนี้เขาจะทำมาจากบนฝั่งแล้วมากินบนเรือนะ แต่ถ้าใครแพ้อาหารทะเลบอกทาง Once Yachting ได้ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้นะ เจ็ด ได้บาร์บีคิว อันนี้คือย่างบนเรือเลย ส่วนตัวชอบมาก อร่อยโคตร แปด ถ้ามาแต่เรือแล้วใครจะขับล่ะครับพี่ ดังนั้นเขามีพนักงานดูแลเราด้วย อย่างดีเลย ใครสนใจอยากล่องเรือยอชที่พัทยาแนะนำ Once Yachting Once Yachting Once Yachting